โฮโฮกิเดสุส่งมา เนี่ยสุดยอดปะ
ผมว่าอร่อยมากเอ้ย
ไอโอ้โห
อุ้ยอุ้ย
อันนี้คอนนิโต้เมืองไทยละ
เฮ้ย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 เลือดจะลด โอ้เลือดไม่ลดไหม
ไปแก skill การขับรถกู
แน่
ระเบิดรถแล้วเหรอ
ไป เออไป
เอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเติมก่อน
ไม่ได้
เนี่ยเกมแม่งทำร้ายกูอ่ะ เดี๋ยวกินกระทิงแดงก่อนเฮ้ยเขาห้ามกินนะว่ะช่วงนี้รณรงค์
เออ เดี๋ยวเราวงบีบกันเอ้า
เฮ้ย เฮ้ย
โอ้
ตายเลย
ไอ้ดิว
เดี๋ยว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 
โดนอะไรวะ เบื่อแล้วนะ
เราไปหาที่อยู่กลางวงกินจริง
เออ
ไอ้ไอ้บ้านหลังตรงข้ามเห็นปะไกลๆอ่ะ
ไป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 
แล้วก็รอเลย
เบื่อเลยแถวเนี้ยเบื่อเลย
มีคนข้ามมาสองคน
ทิศ
เอสเอส
ไปแล้ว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 พี่ไอ้หน้าเราหน้าเรา
มันยิงเราอ่ะ
น็อก โดน
สามคนสามคน
อุ้ย
โดนน็อกสอง
อุ้ยน็อกว่ะ
น็อกสองตัวน็อกสองตัวพี่หลบไว้พี่เลย
แล้วแล้ว
น็อกสามเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
จะหาให้
แชมป์พวกมึงจริงๆ
มองก็ไม่ค่อยเห็น
วันนี้พี่เกมเพิ่งลง Windows มาใหม่ครับผมสวัสดีครับสวัสดีเอลเซส
อันนี้อันนี้เก็บคิวเล่นๆนะครับผม
เอเซนซรี่ใหม่
ไม่ได้เอาแชมป์นะสาย entertain นะ เน้นฆ่า
เน้นฆ่ากับปล่อยมุกใช่ไหม
เน้นฆ่ากับปล่อยมุกแล้วก็โดนทับตายฮะ
<laughs> เออ อยากจะมาดูคนเก่งดูช่องนี้นี่รู้สึกจะไม่ได้แล้ววันนี้
สาระช่องนี้ไม่มีนะผม ฮานี่เต็มสิบนะ
บอกอย่างนี้ ไม่มีคนลงนะ
เออหนึ่งตี้
สองคนสองคน
ต้องเล่าเหรอ
เออเออ
อยู่ข้างๆกูเลย
หานี่อยู่
เฮียมันได้ปืนว่ะกูตายกูตาย
อ่ะ
ตาย
แป๊บนึงกูกำลัง
เฮ้ยช่วยช่วยหยุดกินกินลบก่อน เฮ้ย
ไอสัตว์มึงโดนกูแน่ไอแม่โอ๊ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนมึงเดี๋ยวก่อน
เฮ้ย
ยังอะหาปืนไม่ได้เลย
เฮ้ยเออเฮ้ยเจอ
เฮ้ยมันน็อกมันน็อกมันน็อกตัวนึง
โอ๊ย
เฮ้ยน็อกอีกตัวหนึ่งเพื่อนมันน็อกเพื่อนมันทางเอดีน็อกเดี๋ยวเข้าไปซ้ำก่อน ตายตายได้ไหมตรงนั้นอ่ะ
ผมน็อกตัวนึง
ไอสัตว์
กูจะยิงให้ร้องขอร้องขอชีวิตสัตว์สัตว์อ้าวตายแล้วตายเฉยเลย
คุยอะไร มึงคุยอะไร มึงคุยอะไรมึงคุยอะไร
หาปืนไม่ได้เลย
มึงคุยอะไร
ของผมตายตัวหนึ่งนะ
เฮ้ยมันมาแค่นั้น
มีคนข้างหน้ามีคนสองคนอ้า
ข้างหลังก็มีคน
เฮ้ยเอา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 นี่เอาเอาเอาต้องเอาแล้ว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 
เจ็บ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  เอาทางไหนข้างหลังเหรอ
เออข้างหลังพี่ข้างหลัง น้องหนึ่งน้องหนึ่งน้องหนึ่ง น็อกสองน็อกสองน็อกสอง ตัวเดียวตัวเดียว น็อกสาม
ตาย อุ้ย
ไม่รู้ เฮ้ยเจ็บแล้ว
มีไว้มีไว้
มาแล้วมาแล้ว
อุ้ยนกว่ะ
คอนเหลืองนะข้างหน้าคอนเหลืองหน้าบอสอ่ะ
มันน็อกมันน็อกไปตัวหนึ่ง
ข้างหน้าเลยเหรอพี่
พี่ยิงเออพี่ยิงลงไปนัดหนึ่ง
ผมเหลือสิบสี่นัดอะ
เจ็บตัวหนึ่งเจ็บตัวหนึ่ง
เฮ้ยยังอยู่อยู่ปืนโผล่บอสปืนโผล่
วันหนึ่งพี่ผมได้หนึ่งสอง
ปืนโผล่ปืนโผล่
รอผมหน่อย
มันยิงใหญ่เลยกินระวังนะ
ไปออมได้นะ
น็อก
เฮ้ยสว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 ยเฮ้ยมีอีกมีอีกมันช่วยเพื่อนอยู่ช่วยเพื่อนอยู่มองเออ
เฮ้ยเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วหัวแตกไอ้สัตว์
ยิงมันยิงมัน
มันหายแล้วบอส
ควยอะไร
เอ้ยสวยสวยหมดหมดหมด
มันวิ่งอยู่ข้างๆผมเนี่ยพี่
อ๋อเห็นแล้วตัวขวาตัวขวาเห็นแล้วตัวขวาเห็นแล้ว
เข้าตรงกลางเลยเหรอ
น็อกตัวขวาน็อกตัวขวาน็อกตัวตัวนึงอ๋อเจอตัวแล้วเจอตัวแล้วหลังต้นไม้ตาย
หลังหินนะ
ปกติพี่เป็นตัวแทนตัวแทนบอสไงเห็นบอสโทรบ่อยเลยแบบ เดี๋ยวคนว่าบอสอะไรเงี้ย
<laughs>
แข่งวันไหนยังไม่รู้กำหนดแข่งครับผมต้องถามแทนเอกนะครับผม มีฮอปโชว์หน่อยคนละเกมนะน้องเอ้ยซ้ายรถมา
ไหน
เอาเปล่าเอาเปล่าพี่ไม่เก็บเสียง
ตายพี่
ยิงไปเลย ไอ้เหี้ยกู เอ็ดแม่มาเลยไอ้สัตว์
ตายตายตาย
ตายหมดตายหมด
คุยอะไร
ตายตาย
ตายหมด
อะไอ้สัตว์อย่าห้าวอย่าห้าว กูอะกระทืบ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  ลาลาลา ลาลาลา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เฮ้ยขวาขวา
ลาลา
เปล่า
โอ้โห
<laughs> อุ้ย
ไม่โดน
อุ้ย
ไม่บอกอะไร ผมแม่นเลย
กระโดดต่อยฝุ่นขึ้น
ผมแม่นนะพี่
แวะมาครับผมแวะมา
โอ้ขอสักทีได้ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ยไม่มีอ่ะ
คนละดอกก็ละกิน
ใช่ดิพี่เลือดเต็มสิเอ้ยเดี๋ยวผมก็มี
มา มามา เนี่ยมาดิ
กูมีเยอะจริงเต็มลิ้นชักอะซื้อจากญี่ปุ่นหลายกลิ่นด้วย
สามปิดสวัสดีเชียร์โอ้สวัสดีครับสวัสดี มา เปิดตัวอย่างอลังการ เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยบ้านทางร้อยร้อยร้อยยี่สิบนั่นน่ะ
หลบ ถอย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 
เนี่ย
น็อกตัว
อ๋อเจอแล้วพี่ น็อกตัวหนึ่ง
โดน
เจ็บอีกตัวหนึ่ง น็อกว่ะ น็อกสอง
น็อกสองแล้วอีกตัวหนึ่ง
ตรงหินตรงหิน กับตรงต้นไม้ที่ที่ยิงน็อกกัน
น็อกน็อกน็อกบอสน็อกน็อก
ได้ไหมพี่บอส
ว่ารักใครอะพี่ เฮ้ยมีคนบอสข้างบน ข้างบนบอส อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง
เออนึงนึงมองไม่เห็นควันควันควัน
ตายสองตายสอง โอ้โหไอ้บอสไอ้เหี้ยกูยิงตายสองแล้วไอ้สัตว์
โอ้ ความโลภ
โอ้
อะไร
นี่ถ้ากูตายกูตายเลยเนี่ยถ้ามึงทำอย่างเงี้ย
ตาย ตายเลยเหรอ
โอ้ตายเลย กูเกือบตาย้
โอ
กูเกือบตายเพราะไอ้บอสแล้วเกือบแล้วจริงๆ
เนี่ยมีคันท้ายทั้งสองอันพี่บอส
พันท้ายนรสิงห์
บ้านกูนะ
คันท้ายคันท้าย
พี่จะมาเที่ยวบ้านพี่เหรอ
ฮะโอ้ย
เฮ้ยมีคนนึง ซ้ายซ้ายซ้าย
โอ้เย็ด
ตายเลย
โอ้ยเชี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
หมวกมึงเก็บมาแดงอีกแยะ
ไม่ข้ามมาแล้วเฮียไม่ทัน
ตายสอง เฮ้ยมีตัวที่สามมีตัวที่สามดิ
ระวังระวังระวัง
เดี๋ยวกูเปิดจังหวะชนแรกให้ตามมา เดี๋ยวกูเล่นให้กูเล่นให้ ล้มหนึ่งล้มสอง
หมด
ขอ
สวยงาม
กูอะแสดง
คนตีนมายังไม่ได้
จอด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  เนตก่อนไอสัตว์เดี๋ยวมึงโดนกู มึงโดนแฟดกูแน่
เจ็บหนึ่ง
ด็อกหนึ่ง
โดนเจ็บเจ็บเจ็บตัวนึง
ตายหมด
ตายหมดตายหมด
โอ้ พวกกระจอก
แปดเจอแก๊งระเบิด
ดูดูชื่อหน่อยพี่ดูชื่อหน่อย
แม่งขา
สี่ต่อสาม
เฮ้ยบ้านเล็กมี
บ้านใหญ่มีตัวหนึ่ง
แป๊บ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 เงียบก่อน
บ้านบ้านเล็กร้องหลังบ้านให้อยู่
สองตัวอยู่ในบ้าน
บ้านใหญ่หน้าผมเหรอ
เออมีเก้า
สองตัว
หลบไว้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 
เออประตู บ้านส้มบ้านส้มบ้านส้ม
หลบไว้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  ในบ้านท้าย บอลล็อกไป